สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับ หมูน้อยออคิด by เจสสิก้า เข้ามาดูกันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมานำเสนอกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่แบบว่า เป็นกล้วยไม้ที่มาจาก ถิ่นกำเนิดอยู่อเมริกาใต้แต่ว่าสามารถเลี้ยงในบ้านเราได้ดีและออกดอกได้ด้วยแล้วก็เลี้ยงง่ายมากขอบอก มันจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะกับกล้องหลังนิดนึงแต่ว่าต้องบอกกันว่า กล้วยไม้ชนิดนี้ สามารถใบเขาสามารถแทงตาบอดได้นะ อย่าไปใกล้ใบเขานะ โอเคเดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่จ้า เรามาดูใบเขาเหมือนที่พูดไปต้นคลิปตะกี้ว่าใบเขาสามารถแทงตาบอดได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใบเขาแหลมมากเนี่ย ใบเขาแข็งแล้วก็แหลมมากอย่าไปเดินเฉียดเอา โดนลูกกระตาไปใกล้นะคะทิ่มตาบอดได้นะนี่ ดูใบเขาก็จะเป็นใบ แบบว่ากลมเล็ก อวบๆแล้วก็ปลายใบแหลม โฟกัสสิแม่ไม่โฟกัสเดี๋ยวต้นตบค่ะอีกกล้องหนึ่ง กล้องไม่โฟกัสค่ะ อ่ะให้ดูใบก่อน ใบเขาจะแข็ง แหลม กลม นี่คือดูใบ ในชื่อวิทยาศาสตร์นั้นไม่ใช่ชื่อวิทยาศาสตร์เอาชื่อนี้ดีกว่า ชื่อที่เขาเรียกกัน อีกชื่อหนึ่งหรือว่าฉายาก็คือ ที่อ่านดูในข้อมูลนะจ๊ะเขาจะเรียกว่า Onion Leaf Orchid ซึ่งมันก็หมายถึงว่า ใบหอมใบต้นหอม อาจจะเป็นเพราะว่า หอมฝรั่งหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจ มันแบบว่าเป็น ใบเนี่ยเรียวๆเล็กๆขึ้นมา เหมือนใบหอมประมาณต้นหอมอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า onion จากภาษาอังกฤษจะเรียกว่ายังไง onion onion โอ้ยอะไรไม่รู้แล้ว ดูเผินๆอ่ะ มันจะเหมือนอะไรรู้ไหม อันนี้เป็นจินตนาการส่วนตัวของฉันเองนะคะ มันเหมือนดอกผักขี้เหล็กอ่ะ ดอกมันก็เป็นเม็ดๆเนี่ยเหมือนดอกผักขี้เหล็กอ่ะ ดูสิ ไม่รู้นะว่าใครจะมองเหมือนกันหรือเปล่า เหมือนดอกผักขี้เหล็กอ่ะ นี่ ย้ำอีกทีนะคะ คือ trichocentrum cebolleta ดอกน่ารัก นี่ ไม้ชอบแสง ไม้ชอบแฉะ ถ้าแฉะน้องตุยกับบ้านเก่านะจ๊ะ เลี้ยงง่ายด้วย เวลาออกดอกนะเนี่ย สะพรั่งค่ะ ดอกสะพรั่งเลยค่ะ เนี่ย ดูสิ น่ารักมาก นี่ ดูลำต้น ย้ำนะคะ อย่าใกล้นะคะ แข็งค่ะ ปลายใบเขาแข็ง ปลายใบเขาจะแข็งมาก โอเค ถ้าดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า